วันนี้ผมก็มาหาน้องเฟิร์นนะฮะ วันนี้อ่ะสวัสดีครับน้องเฟิร์นครับนี่ครับนี่ครับ
สวัสดีค่ะ
เห็นบอกว่าน้องเฟิร์นนี่ ฝันต่องวดแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับ งวดเมื่อกี้นี้ที่บอกว่าถูกนะครับเนี่ยคนที่รอติดตามตรงนี้นะครับ ที่ผมรู้สึกว่าข่าวว่าน้องเฟิร์นเนี่ยงวดเมื่อกี้นี่เข้าอะไรนะน้องเฟิร์นตอนที่เราแก้บนใช่ไหม
ใช่ค่ะ เข้าเลขแก้บนเป็นอ่าเลขหัวหมู
อ่าครับ
ได้ศูนย์หกสาม
ครับ
แล้วก็เลขประทัดก็สามศูนย์แปด
อ่า แต่ถ้าท่านใดตัดก็โอเคนะครับ
ค่ะ
ถ้าท่านใดตัดนี่เข้าแน่นอนครับ ที่เป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะตาอะไรนะที่ที่อยู่ด้านหลังน้องเฟิร์น
ปู่เหลิมปู่เหลิมจ้ะ
ปูเหลิมปูเหลิมที่แกอยู่ต้นมะขาม แม่ ถ้าเราเน้นถูกงวดนี้เห็นน้องเฟิร์นฝันแล้วฝันยังไงบ้างครับ
ฝันว่าเฟิร์นได้ไปวัด แต่ไม่รู้ว่าวัดชื่อวัดอะไร
อืม ครับ
ค่ะ เราก็เหมือนกับจะไปไหว้พระบนโบสถ์อะค่ะ ค่ะ เราก็เดินขึ้นไป แล้วเราไปเจอป้าอยู่คนหนึ่งอ่า ป้าเขาบอกว่า หนูอ่ะงวดนี้เลขออกอะไร ช่วยเขียนให้ป้าหน่อยได้ไหม
เขาถามน้องเฟิร์นกลับเหรอครับ
ใช่ค่ะ ถามเลยมันเดินขึ้นไปปุ๊บแกถามเลย เห็นเฟิร์นปุ๊บแกถามเลยอะค่ะ
ครับ อืม
จ้ะพอทีนี้เฟิร์นก็เลยเขียนเลขอะใส่กระดาษให้แกจ้ะเขียนเลขสามตัวในกระดาษอะส่งให้ป้าเขาคืนนะคะ
อ๋อตอนเนี้ยป้าเนี่ยเป็นคนขอจากน้องไป
ใช่ค่ะ
อืมอืมแปลกปกติปกติน้องเฟิร์นเนี่ยจะเป็นฝ่ายที่จะแบบถามในส่วนของตัวเลขนะครับ ถามในส่วนของตัวเลขกับในความฝันเนาะแล้วเขาไม่ได้ฝันมาเขียนให้บอก
ไม่ไม่ค่ะ เฟิร์นเขียนให้ป้าเขาค่ะค่ะ
อืม ความฝันนั่นน้องเฟิร์นไปไปที่ไหนไปวัดเหรอครับ
เป็นวัดนะคะ
อ๋อ
ค่ะ แต่เราไม่รู้ว่าชื่อวัดอะไร แต่รู้ว่าไปวัดค่ะ
ครับ แล้วแกขอกี่ตัวครับ
แกไม่ได้บอกว่าขอกี่ตัว แค่บอกแค่ว่าอ่ะหวยงวดนี้ออกอะไร ให้เขียนให้ป้าหน่อย
อ๋อ ครับบอก
เฟิร์นก็เลยเขียนให้แก
แล้วก็เขียนให้เลย
ใช่ค่ะ
ฝันแค่นั้นเขียนแค่นั้น
เขียน ใช่ค่ะ
ฝันต่องวดเลย
ใช่ค่ะ
อ่ะลองดูครับ นี่มาครับท่านผู้ชมนี่
ที่เขียนให้ก็
อ๋อจะวางวางใส่เก้าอี้ไหมเอาอย่างนี้เนาะอ๋อที่เขียนให้ป้าเขา
นี่ค่ะ
อ้าวตัวนี้ อันนี้เขียนให้ป้าในความฝันเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืมตัวเดียวเลย
ใช่ค่ะ เขียนให้สามตัวแค่นี้ค่ะ
สามตัวเลย อ๋อได้ฝันอะไรต่อไหมแล้วก็
ไม่ไม่ได้ฝันเลยค่ะ ก็ตื่น
สะดุ้งตื่นเลย
ฝันเสร็จก็ตื่นเลยใช่ค่ะ
เขียนให้แกก็สะดุ้งตื่นจำได้ว่าเป็นเลขตัวนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ
ชัดๆเลย
ค่ะ
อืม แล้วส่วนหลังจากนี้ไม่ได้ได้จุดธูปได้เป็นเสียงหัวหมูอีกไหม
จุดธูปค่ะ มีจุดธูปด้วย
อ๋อ
อ่า เพิ่งจุดมาเมื่อเช้านี้แหละค่ะ เมื่อวาน เมื่อวานค่ะ เมื่อวานตอนเช้า
เมื่อวาน
ใช่ค่ะ ก็เซ่นให้แกปกติ ทุกเช้าเราจะมีเซ่นไหว้ตอนเช้าอยู่แล้วค่ะ ถวายให้ท่านทุกวันค่ะก็จุดได้เลขธูปก็
อ๋อ ครับ
แปดสามสอง ค่ะ
นะครับนะฮะนี่ครับธูปน้องเฟือง
เลขธูป
จุดธูปแปดสามสอง
แปดสามสองใช่ค่ะ
เราได้ฝันเน้นอีกไหมแล้วก็ฝันยาวมาตัวนี้เลย
ยังค่ะ ยังไม่ได้ฝันเน้นเลยค่ะ
อ๋อ นี่ เฟิร์น ต้นมะขามเลยนะอาจารย์
ค่ะ
ต้นมะขามใหญ่ สิบหก นะ นี่ครับนี่อ่ะนี่ก็เราเราก็คือว่าทุกเช้าเราก็จะ
จ้ะ ใช่ทุกเช้ามาเซ่นไหว้ทุกเช้าเลย
อ๋อเราก็จะเลี้ยงอ่า เรียกตาอะไรนะ
ปู่ลืม
ปู่เหลิมปู่เหลิมที่ท่านอยู่ตรงนี้นะครับทุกวันเลยนะครับทุก ทุกวันเป็นของปู่เหลิม
ค่ะ
อืมแกก็มาเนี่ยเนี่ยหรือว่าใครอยากจะมานะมีโชคเรามาได้นะมาเองก็ได้เนาะน้องเฟิร์นเนาะ
ใช่
มาขอโชคกับปู่เหลิมก็ได้นะเนี่ย
ค่ะมาจุดธูปขอเลยค่ะ
ใช่นี่ทุบทูบขอเลยก็ได้นะ นี่ครับนี่ต้นมะขามน่าจะราวๆประมาณร้อยปีขึ้นนะ ใหญ่มากแล้วกันวันนี้ก็ขอขอบคุณน้องเฟิร์นมากนะครับ นี่นี่ นี่ครับก็ขอขอบคุณน้องเฟิร์นมากแล้วกันนะครับวันนี้ก็ เนาะจะฝากอะไรกับ เอฟ ซี ไหม
ขอฝากตัวเลขไว้กับ เอฟ ซี เผื่อเป็นแนวทางให้เอฟ
ครับ
ซี ไปเสี่ยงโชคกันนะคะ
ใช่เป็นเพียงแนวทางแค่นั้นนะครับ
จ้ะ ค่ะ
หรือว่ายังไงถ้าน้องเฟิร์นย้ำน้องเฟิร์นอะไรปั๊บเออพี่ตัวนี้แหละนะ
ค่ะ
และจัดตัวนี้แหละผมอาจจะมาตามน้องเฟิร์นอีกเผื่อจะเป็นโค้งสุดท้ายอีกเนาะพี่น้องเฟิร์นเนาะ
ค่ะได้ จ้ะ ได้ค่ะ
ว่าอาจจะได้มาตัวไหนเน้นๆเน็ตๆอีกครั้งหนึ่งวันนี้ขอบคุณน้องเฟิร์นมากครับ
ค่ะ จ้ะ ขอบคุณค่ะ
อ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดให้กำลังใจแอดกับน้องเฟิร์นด้วยแล้วกันนะครับสำหรับแนวทาง ตัวเลขนะครับ รัฐบาลไทยนะครับงวดนี้คอยหวังว่าก็อย่าลืมแล้วกันนะครับสวัสดีครับ
มาแกก็มานั่งเล่นนี่แหละแป๊บนึง
เลขฝัน เฟิร์นต้นมะขาม